นะจะเอาข้าวไปให้กิน
นี่มันดูไม่น่ากินเท่าไหร่เลยอ่ะ
ตอนนี้ไม่อยากกินก็กินไปก่อนเลย
โห ไม่อร่อยเหมือนหน้าตาเลยอะพี่
ไม่กินก็ไม่ต้องกิน กินขนมไป
ขนมมันไม่อิ่มเหมือนข้าวอ่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกิน
อ้าว โอ้แค่กินข้าวดีๆยังมีความสุขไม่ได้เลย ช่วงเนี้ยเจอแต่เรื่องบ้าอะไรก็ไม่รู้ แต่ยังจะต้องมาปั่นงานที่ไฟลนก้น โอ๊ย สั่งวันนี้จะเอาพรุ่งนี้จะบ้าตาย แล้วไหนตอนทำงานอดิเรกยังโดนเข็มปักมืออีก จะมีความสุขเหมือนคนอื่นเขาบ้างไหมเนี่ย
โทษนะคะ สนใจนิทรรศการสุขพร้อมเสิร์ฟมั้ยคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
โฆษณาชวนเชื่อปะเนี่ย แต่อีแค่ภาพฉายจะไปส่งต่อความสุขได้ยังไง สุดท้ายฉันก็มาเพราะอยากรู้ว่าสุขน่ะ มันจะพร้อมเสิร์ฟได้จริงหรือเปล่า อืม ก็สวยดี ก็แค่ภาพฉาย แต่ดันส่งต่อความสุขได้จริงๆ คนอื่นก็ดูจอยด้วย เอ้า ไฟช็อตมีปัญหาเฉย สุดท้ายก็เจอเรื่องแย่ไม่เห็นสุขพร้อมเสิร์ฟเลย
เซ็งเลยอ่ะไม่น่ามาเลยไฟดับเงี้ยเสียอารมณ์หมดเลย
ไม่หรอก อย่างน้อยเราก็ได้ชมนิทรรศการตั้งยี่สิบนาทีแน่ะ แล้วภาพก็สวยมากด้วย ได้รูปไปตั้งเยอะ
โอ๊ยยังไงก็เสียดายอยู่ดีควรจะได้เต็มเวลาปะ
ฮึม ถ้าแกเอาแต่ให้ความสำคัญกับข้อผิดพลาดเล็กน้อย โดยลืมความสุขตั้งยิ่งใหญ่ที่ผ่านมา แกจะมีความสุขได้ยังไง
บทสนทนาของคนแปลกหน้าทำให้ฉันตระหนักได้ว่า จริงๆ ที่ฉันไม่มีความสุข เพราะฉันมัวแต่มองข้ามความสุขเล็กๆ ฉันควรจะให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆ มีความสุขกับสิ่งง่ายๆ เพราะความสุขเหล่านี้พร้อมเสิร์ฟเราเสมอ